ขอน้อมกราบองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ธรรมสวัสดี ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ วันนี้ดวงดีแชนแนลขอเสนอเรื่อง เคล็ดลับไหว้เจ้าที่เจ้าทางให้ปัง เปิดทางรับทรัพย์ อยู่แล้วรวยค่ะ ก่อนอื่นก่อนจะรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ค่ะ เรื่องลี้ลับและสิ่งเหนือธรรมชาติที่มองไม่เห็น ถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โดยเฉพาะเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทางที่มีอยู่ในทุกบ้าน และเป็นความเชื่อที่ถูกส่งต่อกันมาช้านาน เจ้าที่เจ้าทาง คือดวงวิญญาณที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆ ก่อนที่เราจะย้ายเข้าไปอยู่ หรือก่อนที่จะมีการสร้างบ้านเรือน สร้างอาคาร เพื่อเป็นความเคารพและให้เกียรติผู้ซึ่งอยู่มาก่อน วิธีการไหว้เจ้าที่เจ้าทาง และบทสวดไหว้เจ้าที่เจ้าทาง จึงได้ถือกำเนิดและถูกปฏิบัติส่งต่อกันมาหลายชั่วอายุคน เพราะเชื่อว่าหากได้ทำการไหว้แล้วจะช่วยเปิดทางสว่างให้มีแต่ความโชคดีเข้ามา รับทรัพย์และอยู่อาศัยด้วยความร่มเย็นเป็นสุข เชื่อไว้ไม่เสียหายกับเคล็ดลับไหว้เจ้าที่เจ้าทางให้ชีวิตปัง มีแต่ความรุ่งโรจน์ของไหว้ที่ต้องเตรียมให้พร้อม ของไหว้ที่ต้องเตรียมให้กับเจ้าที่เจ้าทางจะมีลักษณะคล้ายคลึงกับการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ทั้งนี้แล้วแต่ความเชื่อและศาสตร์ต่างๆในการไหว้ โดยจะมีของไหว้หลักๆดังนี้ ธูปจำนวนห้าดอก เทียนสองเล่ม น้ำชาห้าแก้ว ดอกดาวเรืองเก้าดอก หมากพลูเก้าคำ ผ้าขาวบางหนึ่งผืน ผลไม้เก้าชนิด นิยมเลือกผลไม้ที่มีความหมายเป็นมงคล เช่น กล้วย ส้ม ทับทิม องุ่น สาลี่ แอปเปิ้ล ลูกพลับ อาจจะมีขนมหวานเพิ่มเติมก็สามารถทำได้ บทสวดไหว้เจ้าที่เจ้าทาง อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปะทวีคงคา พระภุมมะเทวา ขะมามิหัง อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปะทวีคงคา พระภุมมะเทวา ขะมามิหัง อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปะทวีคงคา พระภุมมะเทวา ขะมามิหัง เสร็จแล้วท่องตามด้วยนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เจ้าที่เทวดานัง ปิยะสุตตวา มหาราโภ ปสิทธิลาภา ปสันนะจิตตาสีทาสุทถี พระวันตุเม ขอบารมี พระภูมิเจ้าที่เจ้าทาง บัดนี้ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อนามสกุล ขอจุดธูปเพื่อสักการะเทพ สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน จงเปิดทางทรัพย์ให้ตลอดทั้งวันนี้ ข้าพเจ้าได้รับข่าวดี ค้าขายร่ำรวย ตลอดทั้งวันด้วยเถิด วิธีไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ฤกษ์ในการไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ขึ้นอยู่กับความสะดวกและความพร้อมของผู้ไหว้ หรือเจ้าของบ้านจะดีที่สุด ถ้าพอมีเวลาและงบประมาณ อาจจะไหว้ทุกสามเดือน ก็สามารถทำได้เช่นกัน แนะนำไหว้เจ้าที่เจ้าทางช่วงเวลา เก้านาฬิกาเก้านาที หรือ สิบสองนาฬิกา หนึ่ง เริ่มจากการทำความสะอาดบริเวณที่ไหว้ หรือถ้าบ้านไหนมีการตั้งศาลเจ้าที่เจ้าทาง ก็ให้ทำความสะอาดศาลให้เรียบร้อยก่อนทำการไหว้ สอง ตั้งโต๊ะโดยผู้ไหว้หันหน้าเข้าหาตัวบ้าน จากนั้นปูผ้าขาวบางรอง และวางของไหว้ทั้งหมดไว้บนผ้าขาวบาง สาม จุดธูปจุดเทียน และท่องบทสวดพร้อมทั้งขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง ข้าแต่เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าของที่เจ้าของทาง เจ้าของบ้าน เจ้าของเรือน บ้านเล็กที่ บ้านเล็กที่ตัวเอง บ้านหลังนี้ วันนี้เป็นวันดี ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อและนามสกุล นำเครื่องสักการะบูชา มาตั้ง ถวายเพื่อขอขมากรรม หากมีสิ่งใดก็ตามที่ข้าพเจ้าได้ทำผิดไปทั้งที่ตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ทั้งรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม ท่าน ขอท่านจงโปรดงดโทษ เว้นโทษและอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด และโปรดช่วยแล้วพูดคำอธิษฐานของเราเอง วิธีการไหว้เจ้าที่เจ้าทางมีหลากหลายศาสตร์ให้เลือกปฏิบัติทั้งนี้ต้องขึ้นอยู่กับความสมัครใจ ความสะดวกใจในการไหว้เจ้าที่เจ้าทางด้วย ซึ่งถ้าเชื่อไว้ไม่เสียหาย เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่ทำเพื่อความเป็นสิริมงคล เป็นเหมือนใบเบิกทางที่ทำอะไรไม่ติดขัด และรุ่งโรจน์มากขึ้น แต่ก็ต้องอยู่ที่เราปฏิบัติตัวด้วย อย่าหวังแต่พึ่งเจ้าที่เจ้าทาง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียว และหากต้องการอะไรดีๆ เลยแบบไม่ต้องรอผลนาน แนะนำให้ไหว้เสร็จแล้วก็ลงมือทำด้วย ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่าน แหล่งที่มาเนื้อหาข้อมูลที่นำมาตีแผ่เผยแพร่ให้กับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เพื่อเป็นธรรมทานมาณที่นี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยบำเพ็ญมาเกิดผลประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในศีลในธรรม ทุกคนทุกท่าน ด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ